นิยมคามสวยนะคะ แม่สวยสกลนครค่ะ ตอนนี้กำลังจะจัดของนะคะ แพ็คของนะคะ ที่จะไปถวายพระเก้าวัดพรุ่งนี้นะคะ นี่ก็มีคนสายบุญนะคะมาช่วยกันทำนะคะกำลังแบ่งอะไรบ้างนะคะ เป็นวัดนะคะมีทั้งปัจจัยพี่แดงมาเร็ว ปัจจัยพี่แดงผู้เชี่ยวชาญในการเขียน ขาดพี่แดงเมื่อไรกำลังสินอนกับปุ๊กมา
สวัสดีค่ะ
เสียงดังห้องไปพูดนะพี่แดงพี่แดง
ได้ยิน ได้ยินอยู่
พี่แดงเฮ็ดงานมาเฮ็ดซอยเฮ็ดก่อน เออโอเค เดี๋ยวรอพ่อกระดาษ A4 มาก่อนลูก ภาพน้ำฝนต้องพับ ตัดครึ่งพ่อกรรไกรตัดครึ่ง ตัดครึ่งตัดครึ่งจ้ะ
พี่ตะก้าวเขาเขียนใส่กล้องเลยนะ
บออันนี้มันบ่มีกล่องนะพี่แดง อันถุงของชำรวยนี่
อ๋อ
อันนี้เขียนใส่กล่องจ้ะ อันนั้นน่ะ อันนั้นล่ะ เออพับครึ่งลูก เออ แล้วก็นี่ยัดใส่ข้างๆ สายบุญนะคะ
เอามาผับให้
พับครึ่งนึงแล้วกรรไกรตัดแล้วก็เขียน เขียนว่า FC สายบุญพร้อมกับมาสโลปเช้าเย็นนะคะ FC สายบุญไทยนิยมคามสวย
ลูกสาวถามแม่จะไปสภาพนี้เหรอเออให้แม่ไปแบบส้มๆแม่ลูกเลย
พ่อมาจับนี่หน่อย
สวยตลอดเวลา
เอายังเอาเสียงงามยังอยู่บนเศร้าที่แอก
งามใจแม่
เอาพ่อ
ล็อกล็อกล็อก
งาม กระดอกกระเดีย
ล็อก
ปากกาไม่กี่เสียง
เอาไปลูก
กำลังช่วยกันนะครับ
ครึ่งเดียวพี่แดง ครึ่งเดียวนี่ครึ่ง A4 หรอมัน
ครูนกกับหลาน
ครึ่งเดียวมันเอาขึ้นหน่อยเลย
พี่แดงกับแม่สวยกำลัง จะเตรียมให้มันเป็น อยู่ในห่อเดียวกัน มีหลายอย่างเทียนธูปล่ม
ความสวย FC สายบุญ
มีดโกน
FC สายบุญ
หลายอย่างนะไป ผ้าสบงผ้า
บาสโลก
มีชุดใหญ่ชุด กลาง แล้วก็เทียน
เท้าบวก
กำลังจัดแจงกันให้ เป็นชุดๆนะครับ
ยังไปยัง
ถวายพรุ่งนี้ไปอะไรเป็นบ้าน
อนุโมทนาอย่างนางสาวพัชริน
บ่แม่เพิ่น
เลยลูก
เป็นรีไซเคิล เป็นรีไซเคิล
แต่คนละทาง
แดงก็มาช่วย
แต่คนละทางกับภาพน้ำฝนนะลูกนะนี่ ผมแล้วก็ดึงเลย
คือคนละทาง
เอาหน่อยดูหน่อยดูท่านั่งเนี่ย ดูท่านั่งนี้
ครับ
เอาครบแล้วก็เขียนก่อนให้พี่แดงเขียนให้ เป็นวันนี้นะพ่อนะ
ครับโอ้
ร้านไทยนิยมคามสวย FC สายบุญ
และ
บาสลบเช้าและบาสลบเย็นเริ่มเขียนสกลนครใส่ไม่เป็นไร อันต่อไปเขียนสกลนครด้วย
น้ำใหม่สู้หน้านะแม่
นะ
สู้หน้าสู้ตา
เออ
การยกไปลูก
ให้พี่แดงเขียนก่อน
ได้พี่แดง
คุณแดงเขียน
ใครก็ได้
ไทย นิยมว่ามันจะเขียนหัว คามสวย FC สายบุญ
พรุ่งนี้จะไปแต่6 โมงเตรียมตัวนะ
สายบุญ
6 โมง ลองท้อง ไปลองท้องกินอะไร อ้าวไปสิ
บวกเย็น
แวะซื้อหมูยองกันลืม
สกลนครเนี่ย เอาใส่ทางนี้ก็ใส่น้ำเทียนเอาใส่ทางบาปน้ำฝนนี่แหละ
แต่หุงข้าวไปติ๊บนึงก็ดีเลยเนาะ <laughs> ของเฮาเอง หุงข้าวติ๊บนึงไปสะพายไปของเฮาก็ดีเลย <laughs> บ่ต้อง
พ่อ
โอ้สุดยอดเลยปะ บุญแบบจ้า
เก็บออกไปมันจะสิบ่ลง
เก่าอันกับพ่อพี่แดงเนาะเขียนมือพี่
ใช่แม่ใช่
ก็ได้ของเข้ากับ
หรือเปล่า
ทุกที่กับพี่ขายได้นกยุงน่ะ
บ่
อันนี้ละ20 บาท
เออห่าง
มันไม่มี
ต้องไปร้านที่พ่อมดีกว่าเนาะ
เออนั่นแหละ
เออแปลกเพิ่น
ซอยเขาเพราะเขาเซาเงี้ยเท่าไง
เออเออเออ
เอาเพิ่นคือบ่เขียนมาจอบตั้งแต่เว้น
จอบ
เออ
มีเวลาอย่างเบิดบอกอะไรไปกิน
มาตอนเช้ามาตอนเช้าค่ะ
กลับมาแล้วนอนคนละ
ไป
กลับมานอนคนละชั่วโมงชั่วโมงกว่า
สายมาค่ะ
หัวนอนเมียมันนั่งจอบลูกไผ่เอาลูกไผ่
ชั่วโมงกว่า
เอาอันนั้นกินไม่แต่ว่า
เขาพาไปกินข้าวอีกวาลีอีก
ไปสู้ลูกเพิ่นกินบอกว่าตัวบ่ต้องมาซอยแม่ไปบอกผัวตัวเลยเด้อ
กลับมาฮอดบ่าย 2พุ่นเนาะแม่เนาะ กลับมาฮอดบ่าย 2
กา
ไปกิน
เอามาปากกามาอันนี้เลยพี่แดงตัวนี้เลยจังไหนเอามาเบิ่งลูกตัวนี้ สายบุญแม่สวย แม่สวย เย็น สกลนคร นั่นเลยพี่แดง แม่สวยเออ FC สายบุญแม่สวย เออพอแม่สวยลูกสายบุญแม่สวย เอาหนูมา
ดี
เอาได้ลูกไปไหนพ่อ ได้ลูกได้
ดู ได้อยู่พอได้อยู่จ้ะ พอได้อยู่จ้ะ ปากกาอยากบ่ไหวเนาะมันอยาก เอาสองด้านหน่อยเนาะ โอ้พี่มันเก่งแต่ว่า
อันนี้ออกไหมคะ
เราจะใช่กับลูกไปเขียนจริงเขียนจัง
ดิวดิวดิวดิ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 
ถ่ายรูปกับเขียนจริงเขียนจัง
ครับโอ้โหสุดยอดใกล้แล้วครับ
ได้พี่แดงนะ เออคันหัวพี่แดง ไม่ได้สิไปยกคลิปยกแคบเราจะถ่ายรูปกับยัง
ได้หลายอยู่เลย เยอะ อ่ะคุณนกไปนะเอากัน7 นาทีแล้ว7 นาทีแล้ว
นะคะกำลังเขียนนะคะแล้วก็จะดูยอดเงินว่า มีเท่าไหร่นะคะเอารายชื่อมา ในสมุด มาอ่านเอาในอะไรมาอ่านนะ เงินซื้อของนี่7,700พี่แดง
จ้า
7,700เหลือนะเราจะแบ่งไปวัด9วัดนะพี่แดงเนาะ
จ้า
โอ้
ต่อยอดเอา
แต่เราก็ไปต่อยอดที่วัด
เงินเหลือใช่ไหมเงินเหลือซื้อธูปเทียนใช่ไหมแม่
เงินเหลือซื้อเทียนนี่ก็จะไป
เอาเป็นรวมไปรวมกับเป็นเงินโมเลยนะแม่เนาะโมแต่ละวัดเลยเอามาเฉลี่ยกันเนาะ
FC ใช่
เหลือก็เฉลี่ยแต่บางวัด ที่เพิ่นให้อาหารกินต้องหลายเลยพี่คือแดงเอ้ย
วัดบ้านน้าอ้อยนะกับบ้านปัดตักแดด
วัดยัง
<laughs> ตักแดด
วัดตากแดดวัดยาคุแด
เออ กิน อาจจะได้หลาย
วิได้ถามว่าอ่ะคือคุณจักเราใช่ไหม
รวมยอดแล้วนะพี่แดงเนาะ
จ้า
รวมยอด7,700ทีนี้พ่อไปลบดูพ่อ
เออเดี๋ยวท่านเดี๋ยว
เหลือเงินอยู่
8,300ก็สวยอยู่นะ
เหลือเงิน8,300
หาร จังหวัด
เอ้า
เก้า
หาร
เก้า
9วัด
กดหาร
หาร9ได้วัดละ
83เหลือ8300
8300
หารเก้าเท่ากับ
หาร9
เท่ากับ
ได้เงิน900
วันละเก้า
เหลือวัดละ900
วันละ900
เอาร้อยมากันยังสิตื่นไป
ได้เงิน900บ่พอจะกางใส่ลมเลยเนาะ
บอ
เออ
ใส่ซองอ่ะเนาะ
เออ
9วัด
เก้า เก้าเหรอ
ว่าสั้นล่ะให้เขาไปให้เขาแลกให้แล้วอันนี้มันต้องบอกเขาก่อน
อืมมันก็บ่หลายเพราะแต่ก่อน FC เพิ่นน่ะเนาะเศรษฐกิจดีเพิ่นก็หลาย
ได้วัดละ 9
สาย หลายสายอยู่
ได้วัดละ900
ปีนี้สายเดียวผู้เดียวเด้นะ
บอกว่า ได้วัดละ
900
เขา
900ตอนนี้นะคะก็พากันมาทำของเครื่องสังฆทานนะคะที่จะไปถวายพรุ่งนี้นะคะ
ซอกมาเขียน
เดี๋ยวคุณแม่ขออนุญาต
ไว้ว่าวัดนั้นวัดนี้ วัดที่หนึ่งวัดอะไรวัดเก่าอะไรเขียนไว้
เดี๋ยว เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เตรียมไปนะบุญฝาก FC นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ